ตอนที่ เก้า เทคอนกรีตฐานรากพร้อมตอม่อต้องดูอะไรบ้าง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านนาใหญ่อำเภอสูงเนินทุกคนสามารถดูได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับสิ่งที่ต้องดูในส่วนของงานเทคอนกรีตอันดับแรกนั้นก็คือในส่วนของเวลานะครับคอนกรีตนะครับต้องเทให้จบภายในสองชั่วโมงนับจากที่เขาผสมคอนกรีตเสร็จอันนี้คุณดูเวลาได้ในบิลปูนตามนี้นะครับก็นับไปเลยครับสองชั่วโมงนับรวมการขนส่งด้วยนะครับจากนั้นนะครับเวลาเราเทคอนกรีตห้ามผสมน้ำเลือกคอนกรีตนะครับที่มีการไหลลื่นได้ดีนะครับถ้าเกิดคุณผสมน้ำเพิ่มไปคอนกรีตจะเหลวเกินไปพอคอนกรีตมันเหลวมากๆเนี่ยแค่กำลังอัดเสียเนี่ยยังไม่พอการที่คุณจะเทตอม่อพร้อมเลยเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนเพราะคอนกรีตที่มันเหลวๆเนี่ยกว่าจะเซ็ตตัวก็รอนานนะครับแล้วความเหลวของเขาเนี่ยเขาจะดันคอนกรีตที่คุณเทด้านบนนะครับก็คือส่วนตอม่อเนี่ยครับไหลออกมาข้างใต้แบบตอม่อนั่นเองดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขมันมีต่อมานะครับในส่วนของการเทคอนกรีตตรงนี้เนี่ยเราจะใช้กับฐานรากที่เป็นฐานรากเสาเข็มเท่านั้นเพราะว่าฐานรากเสาเข็มเนี่ยตอม่อของเขาเนี่ยไม่ได้ยาวมากดังนั้นในส่วนของน้ำหนักของคอนกรีตที่อยู่ในตอม่อก็ไม่ได้เยอะซึ่งมันพอที่จะทำพร้อมกันไปได้เลยแต่ถ้าเป็นฐานแผ่ทำไม่ได้เพราะฐานแผ่ส่วนใหญ่นะพวกคุณลองสังเกตดูได้ตอม่อของเขาเนี่ยสูงมากๆเลยพอตอม่อเนี่ยสูงประมาณเมตรห้าสิบนะครับผมยกตัวอย่างนะเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยครับคุณไม่สามารถทำได้แน่นอนเพราะมันจะดันคอนกรีตนะครับ อ่าปิ้นออกมาใต้แบบเลยนะครับนั้นก็จะใช้ในส่วนของตรงนี้เท่านั้นเวลาเทคอนกรีตก็อย่าลืมในส่วนของงานจี้ปูนนะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับจี้ปูนโดยเฉพาะตามมุมแบบต่างๆนะครับมันจะได้เข้าแบบออกมาสวยงามนะครับแล้วก็เต็มแบบรูตามดจะได้ไม่เยอะนะครับการจี้ปูนอย่างที่ผมพูดเสมอเลยนะครับจี้แค่พอประมาณนะครับไม่ใช่ว่าจี้นานจนกระทั่งหินเนี่ยลงไปกองอยู่ข้างล่างทั้งหมดไม่ใช่นะจี้แค่พอให้อากาศนะครับพอมันลอยขึ้นมาแล้วมันก็หยุดไปนะครับจากนั้นพอเราเทคอนกรีตเต็มแล้วจี้ปูนเสร็จแล้วปั่นหน้าปูนนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แขวนในส่วนของตัว แบบตอม่อเอาไว้นะครับไล่เทจนจบทุกๆต้นเลยนะครับหลังนี้มีทั้งหมดสิบเก้าต้นนะครับแล้วคุณจะต้องวนกลับมานะครับวางในส่วนของงานตอม่อตรงนี้นะครับลงไปนะครับแล้วเราถึงทำการเทในส่วนของคอนกรีตตอม่อนะครับการเทคอนกรีตตอม่อระดับต่างๆเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆทางช่างเนี่ยครับเขาจะใช้ในส่วนของเทปกาวนะครับพันที่เสานะครับขีดหาระดับเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างคอนกรีตนะครับที่มาแบบว่าไม่ได้ผสมน้ำเลยนะครับคอนกรีตครับจะไหลลื่นได้ดีมีการกองตัวก็จริงแต่มันก็ยังมีการยุบตัวได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าหนืดจนกองเทินกันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนั้นไม่ใช่นะครับแบบนี้เนี่ยก็คือใช้งานได้นะครับพอเรามาสู่ในส่วนของงานเทตอม่อนะครับ ทางช่างเนี่ยก็จะเอาแบบตอม่อเลื่อนลงมาครับซึ่งมันวางกับในส่วนของฐานรากชุดแรกนะครับที่เราเทไปเนี่ยแล้วก็ไล่เทไปได้เลยครับผมใช้เหล็กล็อกให้เรียบร้อยแค่นี้เองครับก็สามารถที่จะเทในส่วนของฐานรากกับตอม่อพร้อมกันได้ครับผมรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ